สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับในรายการวันลุมพินีนะครับนั่นก็คือเจ้าทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มชกในรายการวันลุมพินีนะครับสองไฟท์นะครับได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น บาททั้งสองไฟท์นะครับเรียกว่าชกสองไฟท์นี่ใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบสี่วินาทีนะครับยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับก็คว้าเงินโบนัสสองไฟท์รวมกันนี่เกือบเกือบล้านแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่น่าจับตามองนะครับในพิกัดนี้รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเขามาถูกทางแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับสามยกเขาก็ท้าทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะมวยไทยห้ายกนะครับสี่ห้านี่ทองพูนนี่มักจะหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นรายการมวยไทยสามยกอย่างวันลุมพินีนะครับทองพูนนี่เรียกได้ว่ามาถูกทางนะครับโดยสไตล์บูดุดันนะครับโหดมันหาก็ว่าได้นะครับแหมแต่งตัวนี่เหมือนวินดีเซลเลยนะครับแต่มองดีๆก็เหมือนอีทวงไฟนะครับก็ถือว่าสุดๆเลยนะครับสำหรับทองพูนนะครับรุ่นนี้พิกัดนี้นะครับเขานะครับก็เรียกได้ว่าโชว์สองไฟต์นะครับไฟต์แรกชนะน็อกทูมอโร่นะครับยกแรกนะครับและไฟต์ที่สองนะครับก็น็อกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมาได้อย่างสุดสวยเลยนะครับแหมเรียกได้ว่าหลับยาวทั้งคู่นะครับก็ทองพูนนี่ไฟต์ต่อไปนะครับดูนะครับทางด้านบอสชาตรีนะครับจะให้ทีมงานนะครับกลั่นกรองคู่ชกคนต่อไปของเขานะครับคือใครนะครับแต่ที่แฟนมวยนะครับในโลกโซเชียลนะครับประกบนะครับและเจ้าตัวเองนะครับเจ้าตัวก็บอกแล้วนะครับว่ารุ่นนี้พิกัดนี้นี่มีโอกาสที่จะได้เจอนะครับนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือจอมเก๋าอย่างจอมโหด อิมิเนนแอร์หรือจอมโหดออโต้อาร์วันนะครับจอมโหดก็บอกนะครับผ่าน Facebook นะครับว่าทองพูนชกรุ่นเดียวกันนี่ก็ทั้งคู่นี่ก็มีโอกาสที่จะเจอกันอย่างแน่นอนนะครับถ้าคู่นี้เจอกันนี่แหมเรียกได้ว่าสดเจอเก๋านะครับหนักแรงอยู่ที่ทองพูนนะครับ คมทุกลูกนี่แล้วก็เก๋าเกมนะครับก็อยู่ที่จอมโหดนะครับรูปแบบมวยไทยสามยกนวมเล็กๆอย่างนี้นะครับใครที่มีกำปั้นหนักเรียกได้ว่าได้เปรียบนะครับคู่นี้ถ้าเจอกันจริงๆนี่แหมเรียกได้ว่าวิกแตกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับจอมโหดนี่ก็โชว์มาแล้วหนึ่งไฟต์นะครับก็ได้เงินโบนัสอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับถ้าเจอกันนี่ผมก็ยังมองว่า เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าดูนะครับแล้วก็ถูกคู่นะครับแต่ถ้าเป็นมวยไทยห้ายกนี่ทองพูนอาจจะสู้จอมโหดไม่ได้นะครับแต่ในรูปแบบมวยไทยสามยกนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกำปั้นไม่มีรู้นะครับที่สำคัญนะครับนวมเล็กอย่างนี้นะครับโดนเต็มๆแล้วหลับแน่นอนนะครับคู่นี้ก็รอดูนะครับว่าจะได้เจอกันตามที่แฟนมวยชาวโซเชียลนะครับประกบนะครับและเรียกร้องอยากดูนะครับก็ถ้าเจอกันจริงๆทองพูนนี่ก็ พร้อมที่จะเจออยู่แล้วนะครับพอชกในรายการนี้นี่เจ้าตัวบอกนะครับไม่เกี่ยงคู่แน่นอนครับแหมซ้อมเหนื่อยกว่านี้นะครับอยากจะชกนี่อยากจะเก็บเงินโบนัสไว้เยอะๆนะครับก็เป็นไปได้ก็อยากได้ทุกไฟนะครับสำหรับจอมโหดก็เหมือนกันนะครับเพราะจอมโหดก็เป็นทั้งหัวหน้าคณะนะครับและก็ชกมวยไปด้วยนะครับเป็นหัวหน้าคณะไปด้วยนะครับเราก็รอดูนะครับว่าถ้าคู่นี้เจอกันนี่แฟนมวยล่ะครับคิดว่าถูกคู่ไหมนะครับสดอยู่ที่ทองพูนเก๋าอยู่ที่จอมโหดนะครับงานนี้ใครจะนอกใครนะครับหมัดหนักทั้งคู่นะครับหากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ
ฝากไปด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบที่เดียวครับ